List by.
ดีเจอ้อมค่ะ ตอนนี้นะคะสี่โมงกับอีก ยี่สิบแปด นาทีก็เรียกได้ว่าไล่เปิดเพลงกันมา เก็บทรงไม่อยู่ฟังยังไงก็หนุกปะ
<chuckles> ครับ
คือแบบเก็บทรงไม่แค่อะไรโอ้โหมันแบบได้นะ เปรี้ยๆหน่อยนะก็โอ้มันดีเนาะก่อนหน้านั้นนะคะเราเริ่มต้นกันตั้งแต่ Move ไปไหนนะคะน้องไบรท์นะคะต่อกันที่กีดกัน It's okay not to be alright นะคะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เจ็บจริงเก็บทรงไม่อยู่เอาจริงๆถ้าปิดหน้าดีเจออกอะแล้วไม่มีใครรู้ประวัติเนี่ยนี่วัยรุ่นมากเลยนะ รู้สึกว่าตัวเองวัยรุ่นมากเลยนะ
อ้าว แล้ว แล้ว
อันหนึ่งขั้นหันมามองอะ
ก็วัยรุ่น พวกเรายังวัยรุ่นกันทั้งนั้น
ถูกป่ะ
อืม
โถ คือถ้าเราไม่เอาความอายุมาเป็นตัวจำกัดวัยอะ
อา
เราวัยรุ่นมากจริงนะเพราะเพลงที่เราเปิดอะ
ครับ
รุ่นลูกเลย รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นน้องอะไรเงี้ยแล้วเด็กพวกนี้เรียกเราว่าอะไรพี่เอ้ยก็น่ารักคือเอาจริงมัน การที่ เขาเรียกอะไรอะ เราต้องยอมรับนะว่าโลกมันจะหมุนมันจะถูกปรับเปลี่ยนไปตลอดเวลาถ้าเรายังอยู่กับโลกใบเดิมของเราแบบมันก็ยากปะ ถ้าเรายังยืนยันว่าเราจะยังแต่ฟังเพลงเนี้ยถามว่าเพลงที่เราเคยฟังตอนเด็กๆมันคือความประทับใจมันเพราะในแบบที่เราโตมาแบบนั้นมันมันก็ยังคงอยู่ในใจเราปะ
อืม ใช่
แต่ว่าเพลงทุกวันนี้มันก็จะมีความเพราะมีเสน่ห์ของของเพลงในวันนี้ปะ
มันก็ตามยุคสมัย
เราว่ามัน ใช่ไหมมันก็เหมือนเสื้อผ้าแล้วสุดท้ายมันก็จะอยู่บนรากฐานเดียวกันแหละมันก็จะมีสีสันของนู่นนี่นั่นตัดไปกลับมาเอาไอ้นี่มาผสมหน่อยเอา
ใช่
sound แบบนี้มาแต่ว่าพัฒนาขึ้นอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าเนี่ย ถ้าเราฝึกอะไรแบบนี้ได้มันจะทำให้เราค่อยๆยอมรับอะไรบางอย่างได้เรื่อยๆป่ะคือถ้าเรายังแบบว่าไม่ฉันจะฟังแต่เพลงนี้เท่านั้น sound แบบนี้เท่านั้นคือดีที่สุดในโลก
อืม
มันไม่ได้ผิดที่เราจะคิดแบบนี้แต่ ฉันก็จะเปิดรับอย่างอื่นด้วยนะเอออันนี้โอเคมันจะไม่เสียโอกาสแต่ถ้าเกิดว่าไม่
อืม
อันนี้คือดีที่สุด
อืม
และเป็นหนึ่งเดียวอันอื่นไม่ดีไปหมด
อืม อืม
อันนี้เราเสียดายโอกาสเพราะบางทีมันอาจจะมีบางอย่างดีๆซ่อนอยู่ในบางเรื่องป่ะ
ใช่ครับ
มันมันมันน่าเสียดายจริงๆนะคะมันคือการปรับเปลี่ยนในชีวิตเราโดยเฉพาะอ้อมว่า ปีนี้เราเรียนรู้การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแล้วจะอยู่กับความเปลี่ยนแปลงกันอย่างแบบ โชคโชนอ่ะใช้คำว่าโชคโชนเลยดีกว่าคือ มันมันเปลี่ยนทุกอย่างจริงๆนะ มันเปลี่ยนไปแบบวิธีการใช้ เงินวิธีการใช้ชีวิต
อืม
วิธีใช้ลมหายใจทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดเลยอะไปไหนก็ไม่ได้
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
อยากไปเขาก็ไม่มีที่เปิดให้ไปตอนนี้ขยับได้หน่อยแล้วอะไปแบงค์
อืม
คือเริ่มเมื่อวานนี้นะคะก็คือ ไปแบงค์อะไปได้
อืม ยังในห้าง
แต่แต่แต่ว่า stand alone นะ
อืม
ในห้างเนี่ยปิดคือห้างเนี่ยทยอยเปิดแล้วนะตอนนี้ห้างเปิดอยู่สองแบบแล้วนะเอออ่ะสามหนึ่งซูเปอร์
อืม ครับ
สองร้านอาหารในห้าง
อือฮึ
ซึ่งไปซื้อเองไม่ได้
ถูกต้อง
ต้องผ่านไรเดอร์หรือโทรไปที่ร้านแล้วให้เขามาส่งแล้วมีจุดรับ
อืม ใช่ครับ
ห้ามเดินไปรับเอง
อืม
แล้วเมื่อวานที่เริ่มแล้วก็คือ แบงค์ที่อยู่ในห้างเปิดทำการได้แล้ว แต่ทั้งหมดจะต้องมีการดูแลในในตามความเหมาะสม
ต้อง ใช่
ซึ่งอ้อมเป็นคนไม่ค่อยได้ไปแบงค์อยู่แล้วเป็นทุน แต่เดิมเนี่ยจะไปแบงค์มากกว่าเพราะไม่ทำธุรกรรมผ่านมือถือใช่ไหมคะก็ดิฉันเป็นแบบว่า
ใช่ครับ Low tech
อ่าไม่เป็นสายที่ต้องการเห็นต่อหน้า
อืม ใช้คำนี้เถอะ Low tech
ก็ได้ คือ
<chuckles>
คืออยากเห็นหน้าชัวร์ๆว่ามันมีปั๊มในสมุดเราเป็นอะไร
อ๋อ พอพอเป็นเรื่องเงินด้วยนะอืม
เออ มันจะได้รู้ว่า เออมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
Make sure Make sure
คืออ้อมไม่ให้ใครหักเงิน อ้อมแบบบัตรเครดิตก็อย่ามาหักเงินอ้อมนะ
อืม
เพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
ถ้าหักเงินเราจะไม่รู้เลยว่าเงินในบัญชีอ่ะหักไปเท่าไหร่แล้วเราจะไม่ได้ตรวจ
อือ ๆ
แต่ถ้าเราโทรแบบไปกดจ่ายหรือเดินไปแบงก์ไปจ่ายเราจะรู้ว่า เดือนเนี้ยเรามีค่าอะไรบ้าง
อืม อืม ๆ เข้าใจได้
นึกออกปะ
ครับ
ก็เลยเนี่ย ไม่ให้ไปไหนก็ไม่ไป วันนี้มีโอกาสไปแบงก์หนึ่งแบงก์
อือฮึ
สิ่งที่เกิดขึ้นเอ่อรปภเดินออกมา มาทำธุระอะไรครับ
อืม
เออมาประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
อ๋ออย่างงี้ครับ ได้ แล้วก็กดบัตรคิวให้นะ
อือฮึ
สิ่งที่เขาบอกคืออะไร
ให้ลองเนาะ
รอข้างนอก
อืม
ก็เลยฮะฮะฮะตื่นเต้นมากอะรอข้างนอก ไม่เคยไปแบงก์ไง คุณฝ่าจะบอกว่าทำไมอ้อมเสลออ้อมก็ขอโทษนะคะอ้อมว่ามันก็ต้องมีคนไม่เคยไปแบงก์อย่างอ้อมบ้างเหมือนกัน
ต้อง ๆ
วิธีเขาคือ รอนอกแบงก์นะจ๊ะ
ใช่แล้ว
ไม่ว่าจะยังไงแต่โชคดีวันนี้ก็มีแดดไหลๆก็ลำไรลำไรก็ happy แล้วสักพักพอเขาก็มีเสียงนิ่งหน่องคิวเดินเข้าไป
อืม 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 อืม
พนักงานมีอยู่ตั้งสี่คน
ครับ
แต่เขาไม่ได้รับทุกช่อง
อืม
แล้วพออ้อมทำธุรกรรมจนเสร็จอ้อมก็ถามเขาตรงๆว่า นี่รับทีละกี่คนนะคะ
อือ ๆ
มากที่สุดก็สาม
อืมใช่
คือช่องละคน
ก็เป็นมาตรการของเขา
คือแบบโอ้แล้วเขายกเก้าอี้นั่งรอยกทุกอย่างออกหมดเลยนะโล่งใช่อ้อมบอกว่าแล้วสบายใจขึ้นไหมคะพอทำแบบนี้ถามพนักงานนะต้องถามเขาไง
อืม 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 อืม
เขาบอกก็สบายใจขึ้นมันก็เหมือนเขาถูกดูแลจากจากจากสำนักเขาด้วยว่าแบบ
ใช่ ต้อง
ไม่ให้เขาแบบต้องอยู่กับคนเยอะๆ
อืม รวมทั้งลูกค้าด้วยนะ
คือ
อืม
คือมันสบายใจทั้งสองฝ่าย
ใช่
มันไม่ใช่สบายใจลูกค้าว่าในในนั้นไม่มีคน แต่ตัวพนักงานเขาจะได้ไปทำงานด้วยความแบบเหมือนเขารู้สึกว่าทำไมเขาต้องมาเสี่ยง
อืม อืม จริง
เขากระดาษหน้าเหมือนกันอ่ะเพราะเขาต้องจับเงินเพราะเขาต้องจับอะไร
ถูกต้อง
แล้วมันทำให้เรารู้เลยว่าการไปแบงก์เราต้องใช้ปากกา
อืม
ของแบงก์
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือล้างมือไม่เลิก
อืม
รับอะไรมาจดอะไรมา เนี่ยพกทุกอย่างแล้วพอเนี้ยลืมลืมพกปากกา เพราะจริงๆถ้าไปแบงก์อ่ะเราต้องเซ็นเราควรจะเอาปากกาเราไปไม่ต้องใช้ปากกาเขาและถ้าเราจะใช้ปากกาเขาคือเจลค่ะนี่ดิฉันหมดไปเกือบครึ่งกระปุกกับการไปแบงก์แป๊บเดียวเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวรับไปนั่นเดี๋ยวเซ็นไอ้นี่เดี๋ยวรับไปรับมาใช่ไหมนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เป็นมือใหม่ไม่ค่อยได้ไปแบงก์และจะต้องไปอย่าตกใจและอย่าไปเอ๊ะใส่เขาว่า
ต้อง ๆ อืม
ทำไมให้ฉันรอหน้าร้านเลยยะอย่าให้เขารอหน้าแบงก์เหรอเห็นรู้เปล่าฉันเป็นใครเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าคุณเป็นใครเขาไม่ได้เปิด
ใช่ อืม ต้อง
book มาอ่านแล้วถึงเขาเปิดมาเขาก็ไม่รู้
อืม
รอหน้า
เพื่อความปลอดภัยทั้ง ทั้งคุณเองอืม
สุขภาพตัวคุณเองด้วย เพราะฉะนั้นก็รอไป แต่ว่าเอาว่าพนักงานเขาก็จะพยายามทำทุกอย่างให้เร็วที่สุด
ต้อง
นะคะ หรือว่าวิถีใหม่เขาก็อยากพยายามให้เราใช้ทุกอย่างผ่านแอป
ใช่
อันนั้นก็ต้องก็ต้องว่ากันไป แต่ว่าก็ต้องมีเขาเรียกว่าถ้าจะใช้ผ่านแอปอะเราก็ต้องหมั่นเช็คนะ
อืม ใช่ครับ
มันต้องหมั่นเช็คเลยดูว่าเราโน้ตอะไรไว้ค่าใช้จ่ายอะไรยังไง
อืม ค่อย ๆทำอืม
ให้ดีๆ และต้องตรวจทานดีๆ เพราะว่าถ้ากดรหัสผิด
ใช่ครับ ทีเดียวไปเลยนะ
เวลาโอนผิดอะโอ้โห ต้องมาทำเรื่องอะวุ่นวายเคยเคยโอนบัตรเครดิตผิดไงมีรุ่นน้องทำให้
อืม
กูไม่กลับเลยจ้ะกว่าจะกลับมาได้
ต้องไปติดต่ออืม
ต้องติดต่อว่า อ่าเราโอนไปอันนี้ตัวเลขผิดอันนี้ไปทำอันนี้หลายอย่าง เพราะฉะนั้นความรอบคอบยังคงต้องมีอยู่
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าจะไปแบงค์แบงค์ในห้างเปิดแล้วแต่ว่าจำนวนของการเดินเข้าไปใช้อาจจะต้อง
ครับ ถูกต้อง จำกัด
จำกัดหน่อยเพราะฉะนั้นเผื่อเวลาของคุณไว้ด้วยค่ะ
อี เอฟ เอ็ม อารมณ์ดี
นี่นี่คุณอยากมีเงินเก็บไหมครับ
อุ๊ย อยากสิคะ ทำยังไงเหรอคะ
อ๋อ ก็ลองทำเงินตกดูสิครับ ได้เก็บแน่นอน
อ่ะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ คุณแม่ที่มีลูกชายวัย สิบสาม โทรมาปรึกษาคุณหมอ ว่าในวัยนี้เนี่ยเราควรจะเปิดใจคุยเรื่องเพศกับลูกยังไงดี เพราะเป็นช่วงที่กำลังอยากรู้อยากเห็นอยากลองทุกๆอย่าง กลัวว่าลูกจะไปเปิดเจออะไรที่ควบคุมไม่ได้อ่าเอาว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะอะไรดีเจของเราก็เขาก็ผ่านประสบการณ์เหล่านั้นมา แล้วเขาก็เตรียมตัวที่จะเป็นก็เป็นคุณพ่ออยู่แล้วเขาก็จะต้องมีวัยของเขาที่จะต้องเผชิญเหมือนกัน และเรามีคุณหมอที่เชี่ยวชาญและรู้เรื่องพวกนี้ เพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ฟังเอาว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีแปลว่าคุณแม่เนี่ยใส่ใจลูกแล้วก็อยากจะโตเขาเรียกว่าเติบโตไปด้วยกันในฐานะแม่อีกคนหนึ่งในฐานะลูกให้เข้าใจกันเนี่ยค่ะมีอะไรเรื่องที่คุณสงสัยเรื่องของเพศเรื่องของความสัมพันธ์โทรมาได้นะคะ ทุกวันจันทร์ค่ะบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นในช่วงเวลานี้ก่อนนะ แล้วไม่งั้นเราก็จะเจอกันเหมือนเดิมคือสามทุ่มถึงห้าทุ่มสามดีเจและหนึ่งคุณหมอค่ะ
อี เอฟ เอ็ม Gentleman Man Man คุยกันครับ